ครับ
แต่จะขอรูมได้
ครับ ครับผม
เด้อเอาล่ะ
ให้แล้ว
เอียง
อีหยังอาจารย์
จริงสิ
สี
เอียง
สีสีหยังเนาะครับ
จริงเห็นมันเลย
เห็นเต็มเต็มๆเลย
อืมคือแต่เห็นเนาะ
เห็นเต็มเต็มๆเลย ตัวไหนก็เว้าฟังให้เว้าบ่ชัดเว้าชัดๆเบิ่งสาธุ
ไปหา
เออ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เดินทางมาที่ศาล
เอาได้บ่ได้เฮ้ย
ปู่ตานะครับหรือศาลที่บ้านโนนแดงใช่ไหมพี่สมุทรก็จะมาดูเหมือนเดิมนะครับ
ทำความสะอาดนั่นละเขาอะไรอยู่ดอกรอดเอาเนาะ
อาจารย์ พันธุ์นะครับ อาจารย์พันธุ์
เขาได้อยู่ครับเขาได้อยู่
เดี๋ยวกำลังกวาดสารอยู่ข้างในนะครับ เพราะว่ามันจะเขาล้อมรั้วหมดแล้ว ต้องถอดรั้วถอดรั้วน้ำอยู่ เดี๋ยวไปติดตามว่าจะได้เลขหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่างวดนี้จะปิดท้ายปีใหม่ละปิดท้ายส่งท้ายปีแล้ว เดี๋ยวจะได้งวด
จริง ๆแล้วส่งส่งท้ายปีเราต้องตามรอย
เลขเด็ดๆน้องฉัดกำลังถอด นี่อยู่
เจ้าเจ้าเจ้ามือเขามาปิดมาผิดไว้ครับ
จานครับ อ๋อ
ว่าบอกไว้แม่นมากเลย
อันนี้ เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปก่อนนะครับ โอ้แต่มาแต่นอนตัวเนี่ยว่าได้วักว่ากวาดเนี่ย
รู้มัน
สารปูแห ยาย
อ่า
ขันทงย่าขันทง
อาจารย์เย็นดีนะครับเนาะอาจารย์เนาะ
มาเอาหวยครับมาขอหวย มาขอหวย
ฮะ
โอ้มือนี่ได้ฟันแล้วบ่
หมอ
บ่มาขอเลยเนาะขอขอให้เลยเนาะมือนี่ขอเหล็กสามตัวเด้อสามตัวสองตัวครับ
เรียกว่า
ครับเดี๋ยวสิเฮ็ดนี่ก่อนเดี๋ยวให้ขอนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งด้วยครับ
วันนะเสียคน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เจ้าคน
อืม
ไปแข็งแรงยังไง
เป็นยังไงโอ้อาจารย์
รู้สึกว่าอาจารย์เรียน องค์ลงแล้วครับ ไปงึกงึกงักๆเลยครับ เขาว่าแม่นนะถึงตามมาเนี่ยอาจารย์
เออ
ยืนฝั่งนู้นเลย
แม่นอีหลี
ฝั่งนู้นก็ยืนถ่ายวันนี้นะครับ ก็ได้เดินทางมานะครับ ที่ศาลอ่าปู่แหยายอ่า
ยาย ขันทอง
ยายขันทองเนาะก็อยากจะให้อาจารย์พันธุ์ที่เรื่องลือระบือไกลที่ว่าบอกเลขบอกหวยแม่นหลาย ๆ เนาะก็ให้อาจารย์ท่านเบิงเลขให้นำก่อนปีใหม่มื้อนี้เด้อขอให้มันหมานๆขอให้มีโชคมีลาภสุผู้สุคนครับ สาธุสาธุ
ยกคันครูก่อนนะครับ มันย้อนแสงตัวเนี่ย
ตัวนี้
มันย้อนแสง
อาจารย์เด้องวดนี้ อาจารย์
ไอ้แม่นเหมือนงวดที่แล้วแหละ
อาจารย์พันธุ์
งวดที่ผ่านมา
เอาให้แม่นๆครึ่งงวดที่แล้วเด้อหูว่า
จานนี้
มันมา
เออเอาให้แม่นๆเลยเออเบิ่งเพิ่นยิ้มเพิ่นยิ้มเพิ่นมักคัก
ผมไม่รู้จะผมดี
เออ
โอ้
โอ้บอกยายแหบอกปู่แหกับยายขันทองก่อน
ก็เตรียมกับ
เอาให้แม่นๆเด้ออาจารย์เด้อ
สาธุสาธุ
เออโอ้ย
ขึ้นไปหน่อย
ไม่ใช่หรอก
ขึ้นไปที่ละพี่มุดขึ้นไปที่ละ
บอกว่าเนี่ยไปเนี่ย
อืม
แต่ตอนนอนสิมันนอก
ครับครับผม ครับผม
แต่หมดจะตวด
ครับผม
ที่ปันไม่โดนว่านี่เราหัว
ครับ
บ้า
ครับว่าจะได้อาจารย์
กินน้ำลิ้น
หืม
หยังให้แกก่อนเบิง
เบิ่งหยังอาจารย์เห็นหยัง
อืมดีดี
เห็นเลข
เลขหยังเลขหยัง
อ่าเห็นเลขแล้ว
เลขหยังครับ
เห็นเลขหยัง
ดีแล้ว
เลขหยังเห็นเลขหยังเนาะอาจารย์
เห็นตัวใดเนาะอาจารย์
แอนเห็นเลขแล้วบ่
โอ้คักแท้
เจ้าสิ
อิหยัง
อีหยังอาจารย์
เจ้าสิ
สี
อิหยัง
สีสีหยังเนาะครับ
เจ้าสิ
มีสี่
ฮะ
เออ
สีสีหยังอาจารย์สีหยัง
เจ้าสิ
เจ็ด
เจ็ดหกสี่
เออ
เจ็ดหกสี่เหรอ
เจ็ดหกสี่เด้อ
คือเห็นเพื่อนไหนเห็นแล้ว
เห็นมันเลย
เห็นเต็มเต็มๆเลย
อืมคือแต่เห็นเนาะ
เห็นเต็มเต็มๆเลย ตัวไหนก็เว้าฟังให้เว้าบ่ชัดเว้าชัดๆเบิ่งสาธุ
อืม
ไปเนี่ย
เออ
ลอง
ครับ
เจ้าสิ
ศูนย์สี่ว่าจังซั่น
นี่หยังก็
เจ็ดศูนย์สี่หรือศูนย์สี่จัน
เอาให้สัดๆอาจารย์เอาให้สัดๆครับ
เจ้าสิ
เจ็ด
เจ็ดหกสี่แม่นบ่
เออ
แม่นบ่
เจ็ดหกสี่
เจ็ดหกสี่บ่บ่อาจารย์เจ็ดหกสี่แม่นบ่โอ้ยอาจารย์นี่
จานถอนหายใจเว้ย
เอาเอา อาจารย์คือหายใจลึกๆแท้
มาแล้ว
สาธุอาจารย์ เอาเอาซ้ำนี้เลยบ่
อืมได้แล้วสามตัวบันนี้สามตัวบันนี้เนาะ
สมมติ
ครับ
แต่จะขอผมได้
ครับ ครับผม
เด้อเอาล่ะ
หายแล้ว
สรุปไปยังไงอาจารย์ อยากให้เพิ่นนั่งนิ่งๆก่อน
ให้สักให้เพิ่นก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิว่า
อ่ะ
เดี๋ยวเพิ่นก็บอกแหละ
ให้เพิ่นบอกก่อน
อืม
ได้สามตัวตรงๆเด้อ
อืมใช้เวลา
เดี๋ยวได้อาจารย์
นานพอสมควรเด้ออาจารย์เพ่งเนี่ย
อาจารย์นั่งถึงเร่งพอสมควรอยู่
นั่งเบิ่งเพ่งเบิ่งนะครับ เพ่งเบิ่งบ่ฮู้เพิ่ง
ขึ้นมาก็ลงเลย
อ่าสื่อสารหยังเนาะเฮาบ่ฮู้เด้เบิ่งไปก็บ่ฮู้
แมน แมน
นะครับ เราไม่รู้เลยว่ามันแก
สั้น สัดสัด
อ่ะอาจารย์ลิ้นลิ้นลิ้นให้เพิ่นหน่อย
มา
อ๋ออาจารย์สิเขาไกลๆอีก
อืม อืมลูกหลานมาขอโชคขอ
Listen.
อ่าอ่าอ่าโอ้อ่ะจังไดอ่ะอาจารย์อืมนะครับ
นะ
อ๋ออือหืออ๋ออาอาจารย์สิเทให้โอ้อาจารย์เพิ่นมีวิธีเทของเพิ่นโอ้ว่างไกลๆ
อ่าไก่ๆสิหักอยู่เบิ่งเลย
อืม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 อ่ะ
โอ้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 เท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 โอ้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 เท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 
อ๋อตอนนั้นต้องเทไว้นั่นอ๋ออ่าอ่าอาจารย์โอเค อ่าอาจารย์
อาจารย์เทใส่นะให้
อืม
เจ็ดหกสี่
อาจารย์ว่าจังไดเจ็ดหกสี่ติ
อืม
เดี๋ยวเพิ่นสิบอกแหละเนาะ
แล้วสิบอกใหม่อีกบ่
เดี๋ยวเพิ่นสิบอกใหม่เพิ่นเบิ่งใหม่ให้แน่ใจให้ชัดๆให้อาจารย์บอกชัดๆผมเห็นชัดๆเห็นเลขหยังเต
มา
อืมยังอาจารย์
อันท่าน
อ่ะลิ้นให้จานก่อนลิ้นให้จานจานลิ้นให้หน่อยจานลิ้นหน่อยคู่ลงหน่อยคู่ลง
โอ้โอ้โอ้ครู
เออเออคู่ลงคู่ลง
อ๋อ
คู่ลงคู่ลงคู่ลงโอ้พอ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 
อ่าอ่าอ่าโอ้ยหอดเฮือนมันอาจารย์
เดี๋ยวด่างเดี๋ยวด่างสิพังหมดจะสิ
ได้อาจารย์
อืม
นี่อ๋อ
อืม
สมมติ
ครับ
ต้องเอาอัน
ฮะเอาหยัง
สามพันตัว
เอาเอาไว้เพิ่นเทิงๆบ่
ครับ
อ๋อมามามา
แล้วปากกามาให้อาจารย์เขียนให้บ้าง
เออ
อ๋อ อ๋อแต่ว่าให้เพิ่นอยู่นี่บ่
ครับ
อ๋อสาธุ
โอ้อาจารย์อัดแล้วที่นี่แหละมาแท้ๆ
ถือบ่อาจารย์
อาจารย์ใส่แล้วอาจารย์ใส่แล้ว โอ้โอ้โอ้
หลายขั้นตอนแท้
โอ้
โอ้
เสียง เสียงดังกรึบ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 เลยเด้
อืม
โอ้
อืม
เออนะ
อืมเอาเดี๋ยวอาจารย์
เอาน้ำน้ำน้ำให้อาจารย์เนี่ย
น้ำบ่อาจารย์
เอาน้ำให้เพื่อนเนี่ย
น้ำบ่อาจารย์
เอาน้ำอาจารย์น้ำน้ำน้ำ
เออ
ใส่
อาจารย์
โอ้
น้ำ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 เนี่ย
อ่ะอ่ะน้ำอาจารย์
น้ำน้อยน้ำจักหน่อย
เรียน น้ำน้ำให้ท่านอาจารย์เนี่ย้
โอ
เออ
เออ
กินน้ำไม่หลายนะอาจารย์
กันก่อน สาธุ
อ่า
อืม
โอ้ยอาจารย์เลย
มีกระดาษมาให้อาจารย์เขียนให้ไหมสามตัว
บ่บ่บ่เดี๋ยวเพิ่นบ่เขียนดอก
เพิ่นบ่เขียนบอก
เขียนบ่ได้หรอกไม่
มา
เพิ่นเพิ่นบ่
อ่ะ
ละมา
เขียน
ฮะอ่ะอ่ะบอกอีกทีนึงเบิ่งจำได้บ่มันตัวใด
ตัวใดตัวใด
ตัวใดเลข
ตัวใดแท้
บอก
เลข
บ่ให้
ฮะ
บ่ให้
ตัวใด
ให้จริง
ให้เธอเดียวเท่านั้นบ่
ตัวใดบอกลูกหลานให้มัน
ตัวใดแน่ตัวใดแน่
มันจำบ่ได้มันจำบ่ได้
ยกนิ้วก็ได้ยกนิ้วเอาก็ได้ ยกนิ้วครับอาจารย์ครับ
มันจำบ่ได้เลขหยังบาง
ถ้าเขียนให้บ่ได้ก็ยกนิ้ว
อ้าวยกนิ้วยกนิ้ว นิ้ว ยกนิ้วทำทำนิ้วเบิ่ง
ฮะตัวใดอาจารย์หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะเพ่งเร่งเหรอให้อาจารย์เพ่งเร่งก่อนอ่ะ
สื่อสารก่อน
เออ
เจ็ดเจนที
ฮะ
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดเจนที
เจ็ด
เจ็ดศูนย์สี่
เจ็ดศูนย์สี่แกบอกว่าเจ็ด
แม่นบ่
มันใจแห้ง
ศูนย์สี่
มันใจแห้ง
มันใจโอ๊ะใจถือปากผมเลย
มั่นใจมั่นใจมั่นใจ มั่นใจเจ็ดศูนย์สี่
งวดนี้บ่อาจารย์
เนี่ย
งวดนี้บ่ครับ
ถือต้องเนาะเจ็ดศูนย์สี่เนาะเยี่ยมเจ็ดศูนย์สี่
อืม พี่พี่ห
โอัเคบ่
นมาทางคันผู้ส้มนะครับ เจ็ดหยังก่อน
เจ็ดเจ็ดศูนย์สี่
ขออีกเน้นเน้นๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แกพูด
เออ
โอ้โอ้เดี๋ยว
อาจารย์ครับอาจารย์บอกไปแล้ว บอกไปแล้ว บอกไปแล้ว
ศูนย์สี่อาจารย์บอก
แม่นแน่นอนครับ
แมนบ่แมนโอเค
เจ็ดศูนย์สี่ลองดูนะครับท่านผู้ชมครับ ในส่วนนี้
เจ็ดศูนย์สี่สิเอาหยังอีกอาจารย์
เป็นไงนี่อาจารย์
อ๋อขยับให้เพิ่นเออ
อืม เก็บให้เพลินนะครับ โอ้โหเจ็ดศูนย์สี่นะครับ
เจ็ดศูนย์สี่
เพื่อจะถูกเหมือนงวดที่แล้วนะนะครับแต่สุดเจ็ดศูนย์นี่มันมันเลขเลขที่ผ่านมาว่ะ
เจ็ด
งวดงวด
เจ็ดศูนย์มันล่างงวดเมื่อกี้
อ่าใช่ไง
อันนี้มันเจ็ดศูนย์สี่
อ่า
นี่ยังล่ะครับกระซิบยังกันครับ
รางวัล
ฮะ
ศูนย์ศูนย์
ล้างอิหยังเกาะ
ศูนย์ศูนย์ใช่ไหม
ศูนย์ศูนย์
สองศูนย์
เอาไหมครับอาจารย์นี่ยังล่ะ
นี่หยังมันคือ
ศูนย์ศูนย์ใช่ไหม
ศูนย์ศูนย์จะมา
ศูนย์ศูนย์จะมา
สองศูนย์จะมา ยกนิ้วยกนิ้วครับอาจารย์จักบ่ยกนิ้วอะเลขตัวไหนยก
เลขตัวไหนหนึ่งสองสามสี่
บอกใบเพิ่นเลยครับ
อะ
อ้าว
นี่เลขหนึ่งสองสามสี่นี่เอาตัวไหน
ถ้าถ้าอาจารย์เว้าว่าชัดอาจารย์ก็อ่ายกไม้ยกมือได้เลยครับ เลขตัวไหนอันนั้นคือถือแท้
ถูกใจ
อ่า
ถูกใจเนาะอาจารย์เนาะ
ยก ยก
สองบ่สองบ่
จักนิ้วจักนิ้ว
สองเนี่ย
อีหยังล่ะเนาะบัดนี้เนาะท่านผู้ชมเว้ย
สองศูนย์ติ
ศูนย์สองตัวบ่
เมื่อกี้ก็เหมือนศูนย์สองตัวกับสองศูนย์
อาจารย์ สาธุบอกบอกมาก่อนบอกมาก่อนตัวไหน
อ่า
บอกแน่สาธุเอ้าต
ตัวใดั
วไหน
เพิ่นบ่บอกชัด
ฮะ
ลูกลูกหลานโง่เนาะ
ลูกหลานจะเป็นโง่บอกฟังบ่ออก
ฟังบ่หู
ฟังบ่หูเรื่อง เอ้าเอาตัวใหม่เบิ่ง
อะบอก
จิมันออกกัน
เอาตัวไหนเอาตัวไหนเอ้ยอาจารย์นี่จะมันบอกยากบอกยากเลยเปิดปากยาก
เจ็ดจุดศูนย์
เจ็ด
ๆหืม
เจ็ดศูนย์เจ็ด
หืม
เจ็ดศูนย์
ไปแล้ว
เจ็ดศูนย์สี่
งาน
แมนบ่
โอ้
อันนี้ไม่ได้
แมน แมน
โอเค
เจ็ดศูนย์สี่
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 กับ กับศูนย์สองเนาะที่เฮ้าได้นะ
เออเจ็ดศูนย์
不打人。
ครับ
ฮะ
อะฟันธงอ่าโอเคโอเค
โอเคโอเค โอเค
โอเคละ
อ่าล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 ่า
โอเคครับ
ล่าแล้วเหรอ
โอเคครับเดี๋ยวอาจารย์แกแกจะออกแล้วแกจะออกแล้วคือ
อะเจ็ดศูนย์สี่ แกออกแล้ว
อย่างว่าเนาะแกเขียนให้ไม่ได้
อืม
คือแกไม่ให้เขียน แกพูดแล้วก็ใบเอาก็พูดก็ยังแกแบบคึกคึกคักคักๆเนาะนะครับ
เจ็ดศูนย์สี่เนาะอาจารย์เนาะ
ว่าล่าล่าเตะจ้าล่าล่า
อะล่าเหรอฮะ
อืม
ล่าเนาะ
อืมพูดอย่างนี้ครับแกก็เข้าไป
기분
งวดนี้ก็
너무
ค่อยว่ากันนะครับก็ในส่วนนี้อาจารย์ก็พยายามจะหาในส่วนของตัวเลข
뭐
ไปล่าเพิ่นเท่านี้เนาะล่าให้ได้ให้ยังหรือยังอยู่
ล่ายังล่ายังเดี๋ยวผมสิกลับแล้ว
ล่าให้ยัง ล่าแล้วไปอะเออสาธุ
สาธุสาธุ ผมสิกลับแล้วเด้อ
สาธุ สาธุสาธุอ่า
ครับ สวัสดีครับก็นี่ก็คือท้ายคลิปนะครับจบทริปนะครับก็หลังจากที่ให้อาจารย์ลองทำพิธีลองขอดูนะครับ ก็น่าจะเป็นเลขที่อีกหนึ่งตัวเลขที่ได้เห็นคล้ายๆนะครับ เหมือนว่าแกจะพูด 704 หรือ 764 นะครับ 704 หรือว่า 764 นะครับ แล้วก็จะมีเลขอ่า 02 ด้วยนะครับ 02 เนาะวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์นะครับที่ท่านมานอนอยู่ที่นี่เป็นประจำนะจะมานอนอยู่ จะมานอนอยู่ที่ศาลนี่ประจำเลยครับ วันนี้ก็ได้เดินทางมานะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูเข้ามากดติดตาม แล้วทุกคนมีคนถามหาท่านหลาย ๆ คนเลย เห็นยกมือเมื่อกี้เหมือนได้บอกอะไรสักอย่าง
เจ็ดศูนย์สี่เนาะเจ็ดศูนย์สี่เนาะ
เนาะนะครับ เจ็ดศูนย์สี่นะครับกับ
เจ็ดศูนย์สี่นะครับคุณผู้ชมนะครับก็
เจ็ด หกสี่เจ็ดศูนย์สี่กับเจ็ดหกสี่เอาเอาทำมืออะไรครับทำมืออะไรเนี่ย
ฮะ ทำมือโอ้ยอยังงั้นเลยบ่ โอ้ เอา
เอา
อะไรน่ะ
หนึ่งศูนย์ติ
โอ้ครับ
สิบสิบ
สิบถึงห้าห้า
สิบ
ศูน
หนึ่ง
ย์สี่
ศูนย์สี่ยังมั่นใจคือเก่าศูนย์สี่
ยังมั่นใจยังมั่นใจศูนย์สี่
ยังมั่นใจตัวเดิมนะครับศูนย์สี่นะครับ
มั่นใจตัวเดิมศูนย์สี่
ลอง
ลางลางศูนย์สี่
นะ
อ๋อ
ลอง
ครับ
ศูนย์สี่
ลางศูนย์สี่อ่าโอเค
อืม
ลางศูนย์สี่มั่นใจนะครับมั่นใจ
มั่นใจมั่นใจตัวเดิม
อาจารย์พันพันธงนะครับพันธงเลย
นะครับอาจารย์พันธ์นะครับ วันนี้นะครับ ก็เห็นแต่อย่างนี้นะ
มั่นใจแห้ง นะครับ
บอกหวยถูกหลายรอบเลยครับ
ลางศูนย์สี่
โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้สวัสดีครับ
แต่ว่า
สวัสดีครับ
ถูกมาหลายงวดแล้วนะ